ไม่ครับ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยว วันนี้มีวิธีการ อ้าวเทเลยผสมปูนไม่ให้เหนื่อยไม่ให้เหนื่อยแรงเราอันดับแรกก็นี่ฮะใส่น้ำลงไปก่อนเลย ใส่น้ำไปประมาณสัก สองสองถังสิบแปดลิตรตัวนั้นได้นะฮะ ก็เทปูนลงไปเลย ก่อนใส่ทรายนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะเขี่ยเขี่ยให้มัน ให้มันเละๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายแบบแล้วก็ตัดต่อนะครับแต่ว่าเพราะว่ามันจะยาวเดี๋ยวต้องไปเข็นเอาทรายไปไปเข็นเอาหินด้วยนะครับมันจะมันจะมันจะระยะทางมันจะ ไกลนิดนึงเดินทางลำบาก เดี๋ยวจะตัดต่อมาแต่ว่าวิธีนี้ไม่เหนื่อยจริงนะครับ เนี่ยทำ คนปูนกับน้ำให้มันแตกละเอียดให้มันแบบ ให้มันเหลวไปก่อนเลยนะฮะ ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเพราะว่า มันยังไงคือผมเพิ่งตอนแรกผมว่าจะใส่ทรายเหมือนกันใส่ทรายไปทีแรก ทีนี้พี่เขาบอกว่ามีมีสูตรใหม่ใช่ไหมใส่ปูนใส่น้ำแล้วก็ใส่ปูนก่อนเลยเนี่ยถ้าถ้าน้ำไม่พอก็เนี่ยครับ น่าจะเป็นประมาณ สองครุครึ่งละสองครุครึ่งอ่าสองครุครุสิบแปดลิตรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานก็ไปเอาไปขนทรายอยู่นะครับใส่ทรายก็ประมาณ สองเที่ยวครึ่งรถเข็นนะครับอ่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นพอมันเริ่มแตกละเอียดก็ เดี๋ยวทรายมาลงนะครับมันจะง่ายมากเลย เอาเดี๋ยวค่อยดูนะฮะ หลังจากที่ น้ำเละๆเข้ากันดีแล้วนะครับก็นี่ทรายมาแล้วนี่ทราย ทรายนี่มันจะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำนะฮะ ทรายปกติทรายแห้งนะฮะทรายหยาบ อ่าหลังจากนั้นก็สับทราย ใส่ใส่น้ำตอนผสมกับปูนมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงฮะถ้าดีๆก็สามครุตัวนู้นไปเลยนะฮะสามครุไปเลยนะประมาณนั้นสามครุ สามครุถังสิบแปดลิตรนะครับ แล้วก็วิธีคนก็สองคนเนี่ยผมก็จะจับสองมือมันจะหมุนเหมือนโม่ครับเราจะดึงคนละฝั่ง ปึ๊บแบบนี้อ่าก็ดึงดึงเหมือนโม่นะครับ เนี่ยดึงให้มันหมุนไปเรื่อย ทางอีก ช่างอีกฝ่ายนึงก็ดึงไปผมก็ดึงมาแบบนี้นะฮะอ่า เนี่ยไม่เหนื่อยแรง แล้วเดี๋ยวทรายมาอีกสอง อ่า ถ้าคนแบบแบบ แบบแบบ ตอนแรกอ่ะมันเหนื่อยเหนื่อยมาก คนแบบเอาปูนมาตีให้มันเข้ากันกับทรายตอนแรกอ่ะโอ้โห กว่าจะสับให้มันเข้ากันฮะ ล้าเลย อ่านู่นเที่ยวที่สองมาแล้ว อันนี้ไม่ตัดเดี๋ยวให้ดูยาวๆเลย <laughs> ว้าบ สองสองเที่ยวผมใส่ไปสามสามรถเข็นเนี่ยแหละครับสามรถเข็น ต่อทรายหนึ่ง เฮ้ย ทรายสามรถเข็นปูนหนึ่ง ปูนหนึ่งลูก หิน หินสองกว่านะครับหินสองรถกว่า เนี่ยแล้วก็สับสับเล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แต่ต้องใส่น้ำให้มันได้ก่อนนะครับตอนแรกนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอ้ยมันก็ง่ายดีกับผมไม่ได้ได้สับ <laughs> ให้พี่อีกคนหนึ่งสับไม่ใช่นะฮะเนี่ยผมใช้มือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งผมถือถือโทรศัพท์นะฮะเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำน้อยมันจะติดจอบเยอะนะครับ เราก็ต้องคอย คอยเช็คดูด้วยนะฮะคอยเติมน้ำเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันดึงง่ายมากเลย ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย ถ้าถ้าผมไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็กองทรายอยู่ใกล้ๆนะครับ กระบะหนึ่งแป๊บเดียวนะครับ อันนี้พอดีว่ากองทรายมันอยู่มันอยู่ มันต้องเข็นเข้ามานะครับ หน้างานมันอยู่ลึกอันนี้เท footing นะครับเท footing ไม่ไม่ใช่เทเสาตอหม้อนะครับ อ้าวมาอีกหนึ่งแล้ว อันนี้เที่ยวที่สามเนี่ยมันจะไม่ค่อยเต็มดีครับผมใส่ สองรถ รถที่สามก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เดี๋ยวเต็มมันจะล้นกระบะ ปั๊บนะ อันนี้พี่เขาเติมช่างเขาเติมน้ำไปอีกนิดนึงแล้วนะฮะเมื่อกี้ เติมตามเรื่อยๆนะครับ ตามประสบการณ์ตามประสบการณ์ ตามหน้างานแหละครับอ่า อ่าทีนี้ต่อไปก็จะเป็นหินแต่ช่วง ช่วงช่วงหินเนี่ยผมคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าทำเหมือนกันนี่แหละครับ ช่วงหินมันก็ไม่ยากครับก็ใส่ทีละทีละรถแล้วก็ แล้วก็ตีแบบนี้ครับ นี่นี่ผมตีมือเดียวนะนี่ <laughs> มันยังลงง่ายเลย ขั้นตอนต่อไปก็หินมาก็ เติมน้ำ ตามประสบการณ์นะครับ แล้วก็ พร้อมเทได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ความจริงคนคนเดียวก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเราคนสองคนเราไม่ต้องเดินสลับไปสลับมาเรายืนคนละฝั่งก็ ลากแบบนี้แหละครับ อันนี้เทคนิคนี้ก็ มีพี่ๆช่างสอนมานะครับมาผมก็เลยมาแชร์ มานำไอเดียนี้มาแบ่งปันกันนะครับ เริ่มเข้ากันแล้วดึงไปดึงมาเริ่มเข้าแล้ว อันนี้เห็นผมดึงเบาๆนี่ มันมันถึง ก้นกระบะนะครับไม่ใช่ว่าไม่ถึง อ่ะ อันนี้ทีมงานกำลังเอาหินมานะครับ หินสองเที่ยว อ่ะส่วนส่วนตอนผสมหินผมจะไม่ถ่ายนะครับก็มันก็แค่นี้ครับเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะโอ้โหมันง่ายมากจริง <laughs> มันมันไม่ยากนะครับ มันไม่เหนื่อยมันเหงื่อไม่ออกเหมือนผสมแบบว่าเอาปูนกับทรายมาตีใส่กันก่อนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ